เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะคนสำคัญของทีมเราอย่างทางเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ แบ็คขวารองกัปตันทีมกันก่อนเลย เมื่อเขาเพิ่งลงสนามเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงให้กับทีมของเราในการแข่งขันนัดล่าสุดที่เราบุกไปเยือนทางบอร์นมัธที่สนามวิทาลิตี้สเตเดียมในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนที่ทีมของเราจะคว้าชัยชนะออกมาได้อย่างงดงาม สอง ประตูต่อศูนย์ แม้กระนั้นชัยชนะดังกล่าวข้างต้นก็ต้องสังเวยมาด้วยอาการบาดเจ็บของตัวอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ที่ซึ่งเขาไม่สามารถจะเล่นต่อไปได้ไหวและส่งสัญญาณขอเปลี่ยนตัวมาที่ข้างสนามในช่วงราว ยี่สิบ นาทีสุดท้ายของการแข่งขันจนสุดท้ายตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตนายดัชแมนของเราจำเป็นจะต้องถอดตัวเขาออกและส่งทางครอนอร์แบดลีย์แบ็คขวาดาวรุ่งอนาคตไกลของทีมเราลงสนามไปทำหน้าที่แทนในช่วงเวลาที่เหลือของเกม หลังเกมการแข่งขันนัดดังกล่าวตอนแรกตัวของทางสล็อตก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์และเขาก็ยอมรับว่าสัญญาณมันดูไม่ค่อยดีเลยกับการที่คุณจำเป็นจะต้องเปลี่ยนตัวนักเตะออกมากลางคันแบบนั้น อย่างไรก็ตามอย่างที่เราทราบกันดีว่ากว่าที่เราจะสามารถทราบขอบเขตหรืออาการบาดเจ็บดังกล่าวข้างต้นอย่างละเอียดได้นั้นก็ต้องรอผลการสแกนอาการบาดเจ็บดังกล่าวข้างต้นเสียก่อนแต่แม้กระนั้นตามการรายงานข่าวจากทางเดฟโอซีคอปสื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็มีการออกมาระบุเลยว่าในเบื้องต้นดูเหมือนว่าอาการบาดเจ็บของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นั้นอาจจะไม่ได้รุนแรงอย่างที่เรามีการคิดกันในตอนแรก แม้กระนั้นพวกเขาก็ยังไม่ได้ยืนยันว่ามันจะต้องใช้เวลาในการพักฟื้นยาวนานแค่ไหนกันและเรื่องนี้ก็น่าจะทราบหลังจากที่เราได้รับทราบผลการสแกนอาการบาดเจ็บของทางเทรนต์ออกมาอย่างเป็นทางการซึ่งก็เป็นที่เชื่อกันว่าตัวของทางสล็อตน่าจะมีการออกมาเปิดเผยถึงเรื่องนี้ภายในไม่เกินวันพรุ่งนี้ อย่างไรก็ตามทางเดฟโอซีคอปก็มีการระบุรายละเอียดต่อไปอีกด้วยว่าตัวของทางดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปีนั้นไม่น่าจะต้องใช้เวลาในการพักฟื้นยาวนานมากนะซึ่งนอกจากโปรแกรมการแข่งขันในศึกคาราบาวคัพที่เราจะฟาดแข่งกับทางไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ในช่วงกลางสัปดาห์นี้แล้วเราก็ยังมีโปรแกรมต้องบุกไปเยือนทางพีมัดเอาไกลในศึกการแข่งขัน เอฟ เอ คัพและต่อด้วยเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกที่เราจะต้องยกพลบุกไปเยือนถิ่นกูดิสันพาร์คของทางทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันต่อด้วยการเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางหมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์และรวมไปถึงการที่เราจะต้องบุกไปเยือนทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่สนามเอติฮัดสเตเดียมซึ่งก็เป็นโปรแกรมการแข่งขันที่ต่อเนื่องกันไป เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูประเด็นควันหลงจากผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นในนัดที่เราเยือนทางบอร์นมัธเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาอีกหนึ่งประเด็น นั่นก็เป็นเรื่องราวที่กลายมาเป็นดราม่าอย่างแท้จริงในจังหวะที่ทีมของเรามาได้ลูกจุดโทษจนกลายมาเป็นประตูขึ้นนำจากทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์นั่นเอง เมื่อในจังหวะดังกล่าวนั้นทางลูอิสคุกไปทำฟาวล์ใส่ทางโคดี้กักโปปีกทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของเราจนล้มลงไปในกรอบเขตโทษทำให้ผู้ตัดสินไม่มีทางเลือกต้องเป่าให้เป็นลูกจุดโทษก่อนที่ทางทีมงาน วี เอ อาร์ จะมาเช็คจังหวะนี้ซ้ำอีกครั้งแล้วก็ยืนยันว่ามันเป็นลูกจุดโทษให้กับทางลิเวอร์พูลของเราจึงกลายมาเป็นประตูขึ้นนำให้กับทีมของเราดังกล่าวข้างต้น แม้กระนั้นหลังเกมการแข่งขันนัดดังกล่าวหนึ่งในคนที่ไม่เห็นด้วยกับคำตัดสินในเรื่องนี้เลยก็คือทางอันโดนี อิราโอราผู้จัดการทีมของทางบอร์นมัธนั่นเองหลังจากเขามีการชี้ชัดเลยว่าต่อให้มันมีการสัมผัสตัวกันจริงแต่มันก็ไม่น่ารุนแรงมากเพียงพอที่จะเป็นลูกจุดโทษได้และมันก็คงจะเป็นดุลยพินิจของผู้ตัดสินที่สามารถจะไม่ให้เป็นลูกจุดโทษก็ได้เหมือนกัน แม้กระนั้นจากความคิดเห็นดังกล่าวข้างต้นของทางอีราโอราเราก็ได้เห็นทางพรีเมียร์ลีกเองมีการออกแถลงการยืนยันอย่างเป็นทางการซ้ำไปอีกรอบเพื่อยืนยันคำตัดสินว่าผู้ตัดสินและทีมงาน วี เอ อาร์ สามารถตัดสินในจังหวะดังกล่าวได้อย่างถูกต้องแล้วเพราะมันเป็นลูกจุดโทษอย่างแท้จริง แม้กระทั่งทางไมค์ดีนอดีตผู้ตัดสินคนดังของพรีเมียร์ลีกเองก็มีการออกมาชี้ชัดในประเด็นนี้ไปในทิศทางเดียวกันว่ามันมีการสัมผัสตัวทางกักโปจริงและเมื่อมันเป็นเช่นนั้นมันย่อมจะหลีกเลี่ยงการให้ลูกจุดโทษกับทางฝั่งของลิเวอร์พูลไม่ได้ ล่าสุดก็ดูเหมือนว่าทางอีลาโอรานั้นจะต้องหัวเดียวกระเทียมลีบเสียแล้วเพราะแม้แต่ตัวของนักเตะอย่างทางรูอิสดังเองที่เป็นคนทำฟาวล์ใส่ตัวของกักโบดังกล่าวข้างต้นนั้นก็ยังยอมรับถึงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นหลังจากทาง วี เอ อาร์ มีการตัดสินลูกนี้ออกมากล้องก็มีการจับภาพได้ว่าตัวของเขาเองก็มีการเดินเข้าไปพูดคุยกับตัวของทางกักโบซึ่งจากการอ่านปากของเขาก็จะเห็นได้เลยว่าเจ้าตัวได้พูดออกมาเลยว่าใช่เลยมันคือการฟาวล์นะดังกล่าว ทั้งนี้เราจะเห็นได้ว่าถ้าตัวนักเตะเองยังยอมรับขนาดนี้มันก็เป็นการเหมือนกับการตบหน้าทางอีราโอราไปแบบไกลๆว่าคุณควรจะยอมรับความเป็นจริงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้แล้ว ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับนักเตะเป้าหมายการเสริมทัพของทีมเราซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือตัวของทางมิลอสเคอร์เคสแบ็กซ้ายตัวเก่งของทางบอร์นมัธนั่นเองและเราก็เพิ่งจะได้เห็นฟอร์มการเล่นของเขาแบบจะแจ้งในการแข่งขันที่เราเผชิญหน้ากันมาเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้เพื่อนๆก็คงจะได้เห็นคลิป YouTube ที่ตัวของทางเคอร์เคสเองออกมาประกาศอย่างชัดเจนเลยว่าเขาจะไม่ย้ายมาอยู่กับทางลิเวอร์พูลและนักข่าวก็มีการเอาประเด็นดังกล่าวข้างต้นไปสอบถามตัวของทางสล็อตเลยว่า สรุปแล้วลิเวอร์พูลของเราหมายตาอยากจะได้ตัวนักเตะรายนี้เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมของเราในช่วงเปิดตลาดช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้หรือไม่อย่างไรกันแน่ ซึ่งตัวของทางสล็อตก็พยายามจะยกการ์ดสูงและเขาก็ชี้ชัดเลยว่าไม่มีความประสงค์ที่อยากจะออกมาพูดถึงนักเตะคนอื่นที่อยู่กับสโมสรอื่นและไม่ได้อยู่กับทีมของเราณเวลานี้และสิ่งเดียวที่เขาโฟกัสก็คือบรรดานักเตะที่กำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับทีมของเรามากกว่า ผมไม่คิดว่าเราจำเป็นจะต้องมาพูดถึงเกี่ยวกับนักเตะที่เราให้ความสนใจอยู่นะสล็อตกล่าว มันมีนักเตะคนหนึ่งที่พวกคุณพยายามจะหยิบยกขึ้นมาซึ่งมาจากทางฝั่งของบอร์นมัธและเขาก็เพิ่งจะลงสนามเผชิญหน้ากับทีมของเรามาเราบอกได้เพียงแค่ว่าเขามีฤดูกาลที่ดีมากๆนะแต่มันก็ไม่ได้แตกต่างจากนักเตะคนอื่นๆของพวกเขาเพราะมันมีนักเตะหลายคนมากๆเลยที่กำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอยู่ที่นั่น นั่นสะท้อนให้เห็นเลยว่าพวกเขามีผู้จัดการทีมที่เก่งมากขนาดไหนและแน่นอนว่าอีกส่วนหนึ่งมันก็เป็นเพราะการทำงานที่สุดยอดของผู้อำนวยการกีฬาของพวกเขาเอง หากคุณเอาประเด็นนี้มาสอบถามความคิดเห็นส่วนตัวของผมผมก็คงต้องบอกว่าผมเองก็ไม่รู้ข้อมูลวงในเหมือนกันนะว่าพวกเขากำลังดำเนินการกันอย่างไรและกำลังทำอะไรกันอยู่แต่แน่นอนว่าพวกเขาสามารถซื้อตัวนักเตะได้ค่อนข้างจะดีทีมงานแมวมองของพวกเขาทำงานได้อย่างทรงประสิทธิภาพมากและมันก็สะท้อนออกมาให้เห็นจากบรรดานักเตะหลายคนของพวกเขาที่กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมอยู่ในตอนนี้นั่นเอง ผู้จัดการทีมคนนี้ก็ทำงานอย่างใกล้ชิดร่วมกับพวกเขาในแนวทางที่มีความสุดยอดมากเขาสามารถที่จะดึงฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของนักเตะแต่ละคนออกมาได้ซึ่งคุณก็จำเป็นจะต้องยกเครดิตให้กับเขาในส่วนนี้ไปแบบเต็มๆเหมือนกัน แน่นอนว่ามันก็รวมถึงหนึ่งคนที่คุณมีการหยิบยกชื่อของเขาขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้ด้วยแต่ผมเองไม่ขอจะไปกล่าวถึงหรือไม่ขอเอ่ยชื่อใครออกมาแบบส่วนตัวหรอกนะ แต่มันค่อนข้างจะชัดเจนว่านักเตะทุกคนของพวกเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้ในระดับสูงสุดณเวลานี้ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูผลงานของหนึ่งในนักเตะที่เรียกได้ว่ากลับมาแจ้งเกิดกับทีมของเราอย่างเต็มตัวในการแข่งขันฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้ เขาคนนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากในรายของทางไรอัน กราเวนแบร์กมิดฟิลด์ดัชแมนของทีมเรานั่นเองหลังจากนับตั้งแต่ที่ทางอาร์เนอร์สล็อตย้ายเข้ามากลุ่มบังเหียนทีมของเราต่อจากทางเยอร์เกนคล็อปอดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลเขาก็มีการปรับบทบาทให้ตัวของทางกราเวนแบร์กนั้นถอยลงมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับและนั่นก็เหมือนกับการปลดชนวนที่สามารถจะดึงฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของตัวกราเวนแบร์กออกมาได้จนณเวลานี้เขาได้กลายมาเป็นหัวใจสำคัญในแดนกลางของทีมเราที่จะขาดเสียไม่ได้ไปแล้ว ล่าสุดแม้กระทั่งทางมาร์ตินคีโอนอดีตปะการังระดับตำนานของทางปืนใหญ่อาร์เซนอลชุดคว้าแชมป์ไร้พ่ายก็มีการออกมาร่วมแสดงความคิดเห็นถึงประเด็นดังกล่าวข้างต้นระหว่างที่เขาไปออกรายการ Match of the Day เมื่ออดีตปะกรังวัย ห้าสิบแปด ปีมีการชี้ชัดเลยว่าแผงมิดฟิลด์สามคนของทีมเราณเวลานี้ซึ่งประกอบไปด้วยตัวของทางกราเวนแบกดังกล่าวข้างต้นที่ลงเล่นร่วมกับทางโดมินิกโซบอสไลน์และทางอเล็กซิสแม็กอาริสเตอร์นั้นได้กลายมาเป็นทริโอมิดฟิลด์ที่แข็งแกร่งมากที่สุดของการแข่งขันพรีเมียร์ลีกณเวลานี้เลยก็ว่าได้ทริโอมิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลผมคิดว่าพวกเขาทำผลงานได้อย่างสุดยอดมากๆเลยนะและบางทีเราอาจจะกล่าวได้เลยว่านี่คือแผงมิดฟิลด์ที่ดีที่สุดของการแข่งขันพรีเมียร์ลีกจนกระทั่งถึงเวลานี้เลย คีโอนกล่าว ทั้งนี้นอกจากจะชื่นชมแผงมิดฟิลด์ของเราในภาพรวมแล้วตัวของทางคีโอนยังมีการเจาะลึกลงไปถึงผลงานของกราเวนแบกเป็นการเฉพาะอีกด้วยและเขาก็ได้ชี้ชัดให้เห็นเลยว่านี่เป็นร่างทรงของทางสตีเฟนเจอราร์ดอดีตดาวเตะระดับตำนานของทีมเราก็ไม่ปานหลังจากเขามีความโดดเด่นทั้งในเรื่องของการเล่นเกมรับและการเปลี่ยนจากเกมรับเป็นเกมรุกรวมกระทั่งถึงการเติมขึ้นหน้าโดยซ้ำไป สำหรับความรู้สึกของผมแล้วบางทีไรอันกราเวนแบกน่าจะเป็นนักเตะที่มีพัฒนาการขึ้นมามากที่สุดในสีเสื้อของทางลิเวอร์พูลเท่าที่เราได้เคยเห็นกันมาเลยนะคีโอนกล่าวต่อ ลูกจ่ายของเขาเองเป็นสไตล์เดียวกันกับทางสตีเฟนเจอราร์ดเลยนะเราเรียกมันว่าฮอลลีวูดบอล การจ่ายบอลจากระยะสามสิบหลาแบบนั้นมันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงรูปแบบการเล่นเกมรุกของคุณไปได้เลยนะและนี่ก็เป็นจุดที่ตัวของทางกราเวนแบกทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆ ไหนๆก็พูดถึงนักเตะดัชภายในทีมของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูอีกคนหนึ่งที่เกือบจะได้มาลงเอยกับทีมของเราแล้วเช่นเดียวกันนั่นก็คือในรายของทางมิกกี้ฟันเดอเวนปะกรังตัวเก่งของทางไก่เดทองท็อตแนมฮอตสเปอร์หลังจากเขาก็ได้รับความสนใจจากทีมของเราย้อนกลับไปสมัยที่เจ้าตัวยังค้าแข้งอยู่กับทางหมาป่าเมืองเบียร์วอล์ฟบวก ในตอนนั้นเองทีมของเราก็มีความพยายามอย่างหนักในการจะล่าลายเซ็นของเขาแต่สุดท้ายจากการที่ทีมของเราดำเนินการล่าช้าจนเกินไปจึงทำให้ตัวของทางฟันเดเวนเลือกที่จะย้ายไปร่วมทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมในช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบสาม อย่างไรก็ตามล่าสุดตัวของดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปีก็มีการออกมาเปิดเผยเลยว่าอันที่จริงแล้วตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตนายดัชแมนคนปัจจุบันของทีมเราเองก็เคยแสดงความสนใจอยากจะเซ็นสัญญากับเขาตั้งแต่สมัยที่ยังคุมทีมอาร์เซอักมาอยู่ในลีกบ้านเกิดที่ประเทศฮอลแลนด์แล้วด้วยซ้ำไป อาร์เนอร์สล็อตอยากจะเซ็นสัญญากับผมให้ย้ายไปอยู่กับทางอาร์เซอักมานะตอนที่เขาเห็นผมลงเล่นฤดูกาลแรกกับทางโวเรนแดม ฟานเดเวนกล่าวแต่สโมสรปฏิเสธที่จะขายผมในช่วงเวลานั้นและผมก็ต้องยอมรับการตัดสินใจของพวกเขาที่ไม่อยากจะให้ผมย้ายทีมออกไป จากนั้นเมื่อเขาย้ายไปคุมทีมเฟเยนูร์ดเขาก็พยายามจะเซ็นสัญญากับผมอีกครั้งหนึ่งแต่ในตอนนั้นเองผมก็เลือกที่จะเซ็นสัญญาย้ายไปอยู่กับทางวอล์ฟบวกในประเทศเยอรมนี เมื่อถูกนักข่าวสอบถามต่อไปว่าหากในช่วงเวลานั้นเขาได้ย้ายมาเป็นลูกทีมของทางสล็อตโอกาสที่เส้นทางอาชีพของเขาจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงนั้นมันเป็นไปได้หรือไม่อย่างไรกันซึ่งในประเด็นนี้ตัวของทางฟานเดเวนก็มีการตอบต่อไปว่า หากคุณถามผมว่าถ้าตอนนั้นผมได้ย้ายไปเป็นลูกทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตที่เฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมผมจะมีโอกาสได้ย้ายมาลงเล่นให้กับทางลิเวอร์พูลหรือไม่ผมก็คงต้องบอกว่าในประเด็นนี้มันเป็นเรื่องของทางโชคชะตานะซึ่งคุณอาจจะไปกำหนดอะไรไม่ได้แต่หากถามว่ามันมีโอกาสไหมมันก็คงจะเป็นไปได้ในทั้งสองทางนั่นแหละ แต่สิ่งหนึ่งที่มันค่อนข้างจะมีความชัดเจนเลยก็คือนักเตะทุกคนที่ผ่านการทำงานให้กับทางสล็อตมาพวกเขาจะพูดแต่เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับตัวเขานะอันที่จริงผมเองก็เคยมีโอกาสพูดคุยกับเขามาด้วยเหมือนกันในช่วงเวลานั้นซึ่งผมก็ประทับใจในสไตล์การทำทีมของเขานะเขาเป็นโค้ชที่น่าทึ่งมากมีไอเดียการเล่นฟุตบอลที่ค่อนข้างจะมีความชัดเจนและเขาก็เป็นคนที่อ่านเกมได้อย่างเฉียบขาด เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูเกมซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ของการแข่งขันพรีเมียร์ลีกที่เกิดขึ้นเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันบ้าง นั่นก็คงจะหนีไม่พ้นกันที่ทางปืนใหญ่อาร์เซนอลเปิดสนามเอมิเรตส์สเตเดียมของพวกเขาต้อนรับการมาเยือนของทางทีมแชมป์เก่าสี่สมัยซ้อนอย่างทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังจากทีมของทางเป๊ปกวาร์ดิโอลาเองก็เริ่มโชว์ฟอร์มได้ดีขึ้นมาในช่วงหลังแม้ว่าการบุกมาเยือนทางอาร์เซนอลในการแข่งขันนัดนี้นั้นจะเป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่เป็นบททดสอบสำคัญของพวกเขาก็ตามที อย่างไรก็ตามท้ายที่สุดมันก็ลงเอยได้ชัยชนะแบบถล่มทลายของทางฝั่งเดอะกันสเนอร์หลังจากพวกเขาเลียงหน้ายิงแบบไม่ซ้ำหน้าคว้าชัยชนะไปได้ถึงห้าประตูต่อหนึ่งจากผลงานของทางมาร์ตินโอเดกาโทมัสปาเตไมเลสลูอิสเคลลี่ไคฮาแวตและอีธานเอ็นวาเนรีส่วนทางซิตี้นั้นได้ประตูปลอบใจมาเพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้นจากทางเออร์ริงบราวฮาแลนด์ จากผลการแข่งขันดังกล่าวข้างต้นนั่นเองทำให้ทางอาร์เซนอลยังคงตามหลังลิเวอร์พูลของเราอยู่ที่หกคะแนนตามเดิมแม้ว่าทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตจะยังคงเหลือเกมในมือมากกว่าอีกหนึ่งนัดสำหรับโปรแกรมนัดตกค้างกับทางเอเวอร์ตันที่จะทำการแข่งขันกันในช่วงกลางเดือนนี้ แม้กระนั้นจากผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นก็ทำให้ทางเดคลานไรซ์มิดฟิลด์คนสำคัญของทางอาร์เซนอลมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นว่าพวกเขายังมีโอกาสที่จะไล่ตามทางลิเวอร์พูลของเราได้ทัน การที่คุณสามารถคว้าชัยชนะมาครองได้ถึงห้าประตูต่อหนึ่งมันเป็นสกอร์ที่น่าเหลือเชื่อมากเลยนะเราได้แสดงออกให้เห็นถึงความมั่นใจในตัวของเราเองไรซ์กล่าว เกมมันค่อนข้างจะสูสีกันนะจนกระทั่งเรามาทำประตูที่สามซึ่งกลายมาเป็นลูกทิ้งห่างได้สำเร็จพวกเขาเองก็สามารถที่จะสร้างความอันตรายและได้บอลค่อนข้างจะเยอะซึ่งทำให้เราต้องถอยลงไปรับลึกดังนั้นแม้ว่าเราจะสามารถคว้าชัยชนะมาได้ห้าประตูต่อหนึ่งแต่แมนเชสเตอร์ซิตี้เองก็ยังคงถือเป็นทีมระดับท็อป พวกเขาเคยแย่งแชมป์ไปจากมือของอาร์เซนอลมาแล้วหลายต่อหลายครั้งพวกเขาคว้าชัยชนะเหนือทีมของเราในการไล่ล่าแชมป์ตลอดช่วงสองฤดูกาลที่ผ่านมาซึ่งนั่นคือสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องยอมรับ แต่ในครั้งนี้มันเป็นทีมของเราที่ทำผลงานได้เหนือกว่านะและมันก็คงจะทำให้แฟนบอลของเราตะโกนโห่ร้องออกมาด้วยความดีใจ ส่วนการแข่งขันแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้กับทางลิเวอร์พูลนะหรอเรามาแล้วนะและเราก็จะเดินหน้ามันต่อไปเราต้องการให้ทีมอื่นช่วยเราด้วยในการหยุดทางลิเวอร์พูลซึ่งในส่วนนี้เราก็ต้องยกเครดิตให้กับพวกเขา พวกเขาทำผลงานได้ดีมากๆเลยนะแต่มันขึ้นอยู่กับทีมของเราที่จะไล่ล่าพวกเขาต่อไป หลังจากฟังความคิดเห็นจากทางฝั่งของอาร์เซนอลต่อเส้นทางการลุ้นแชมป์ของทีมเรากับพวกเขากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูทัศนะของคนกลางอย่างทางทิมฮาวเวิร์ดอดีตผู้รักษาประตูทีมชาติสหรัฐอเมริกาของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันกันบ้าง เมื่อเขาลงมาชี้ชัดแบบตรงประเด็นเลยว่าผลงานของทางลิเวอร์พูลในการแข่งขันฤดูกาลนี้นั้นมันทำให้เขาย้อนไปนึกถึงทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ในยุครุ่งเรืองที่แม้ว่าบางเกมพวกเขาอาจจะทำผลงานได้ไม่ดีมากนะแต่ก็สามารถที่จะเก็บชัยชนะมาครองได้อย่างต่อเนื่องและทีมของทางอาร์เลอร์สล็อตในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นทีมที่แพ้ไม่เป็นและเดินหน้าเก็บชัยชนะมาได้แบบไม่หยุดยั้ง มันไม่ได้มีประเด็นดราม่ามากมายเลยนะสำหรับทางลิเวอร์พูลพวกเขาเดินหน้าทำธุรกิจในรูปแบบของพวกเขาเองและทำสิ่งต่างๆได้อย่างประสบความสำเร็จซึ่งส่วนนี้คุณก็ต้องยกเครดิตให้กับพวกเขานะฮาวเวิร์ดกล่าว พวกเขามีแนวทางการสร้างทีมที่ไม่ได้เหมือนกันกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่เรากลับเห็นเงาของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ในทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตชุดนี้หลังจากที่พวกเขาก็ครองความสำเร็จมาตลอดช่วงหลายฤดูกาลที่ผ่านมา สิ่งหนึ่งที่พวกเขาค่อนข้างจะเหมือนกันมากก็คือคุณจะรู้ได้เลยว่าพวกเขาไม่ปราชัยแบบง่ายๆเลยนะและทุกเกมการแข่งขันที่เกิดขึ้นมันก็ดูราวกับว่าพวกเขาไม่มีโอกาสที่จะพ่ายแพ้เลย นั่นแหละคือสิ่งที่เรารู้ดีว่าท้ายที่สุดลิเวอร์พูลก็จะสามารถทำประตูได้และมันก็เกิดขึ้นจากฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมของพวกเขา ลิเวอร์พูลชุดนี้ภายใต้การทำทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตผมคิดว่าพวกเขาจะเดินหน้าทำผลงานได้แบบนี้ต่อไปนับตั้งแต่ตอนนี้ไปจนกระทั่งสิ้นสุดฤดูกาลและพวกเขาก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีความตื่นตระหนกเลยไม่ว่าจะต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์แบบใดก็ตามพวกเขาสามารถคุมเกมได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของอีกหนึ่งผู้เล่นคนสำคัญของทีมเราอย่างทางดาร์วินนูนเยสดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยกันบ้าง เมื่อเขาก็เป็นนักเตะคนหนึ่งที่เจอเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากผลงานการเล่นของเจ้าตัวที่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้สะท้อนให้เห็นถึงค่าตัวที่ทีมของเราทุ่มเงินในการคว้าตัวเขามาจากทางเหยี่ยวลิสบอนเบนฟิก้าย้อนกลับไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง และสนนราคารวมเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมถึง แปดสิบห้า ล้านปอนด์ ทว่าสิ่งที่เจ้าตัวได้ตอบแทนให้กับทางสโมสรในการแข่งขันฤดูกาลนี้นั้นตัวของเขาเองเพิ่งจะสามารถส่งบอลไปซุกก้นตะข่ายได้เพียงแค่หกลูกเท่านั้นจากการลงสนามมากถึง สามสิบ นัดในการแข่งขันทุกรายการในซีซั่นนี้ นั่นจึงทำให้มันตกเป็นกระแสข่าวลืออย่างหนักว่ามีหลายสโมสรที่พร้อมจะรับเซ้งตัวเขาไปใช้งานต่อและหนึ่งในนั้นก็คือทางอัลฮิลาลและอัลนาเซอร์ที่มีการแสดงความสนใจในตัวเขาเข้ามาในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ เรื่องดังกล่าวข้างต้นได้รับการยืนยันจากทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดที่ชี้ชัดลงมาเลยว่ามันมีความสนใจจากทีมในตะวันออกกลางในตัวของทางนูนเยสจริงแต่จุดยืนของทางลิเวอร์พูลก็คือพวกเขาไม่ต้องการปล่อยตัวนักเตะออกมาในช่วงกลางซีซั่นแบบนี้ ล่าสุดมันก็มีกระแสข่าวลือออกมาเพิ่มเติมว่าทางทริบอลฟุตบอลก็มีการตีข่าวออกมาเลยว่าตัวของทางนุนเยสค่อนข้างจะผิดหวังและแปรเปลี่ยนมันกลายมาเป็นความโกรธกริ้วกับการที่ทางลิเวอร์พูลกระโดดเข้ามาขวางทางการย้ายไปสู่ทางซาอุโปรลีกของเขาในเดือนนี้ ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าตัวของเขาเองก็ไม่พอใจอยู่แล้วกับโอกาสการลงสนามอย่างจำกัดภายใต้การทำทีมของทางสล็อตในการแข่งขันฤดูกาลนี้นั่นเองซึ่งเราก็คงต้องมาติดตามดูสถานการณ์ในเรื่องนี้กันต่อไปอย่างใกล้ชิด แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ